สามวิธี move on อย่างไรให้สำเร็จค่ะสำหรับใครก็ตามนะคะที่กำลังอยู่ในช่วงของการ move on หรือกำลังตัดสินใจที่จะ move on หรือ move on แล้วแต่ว่าไม่สำเร็จค่ะ move on เป็นวงกลม move on เป็นลำวงย้อนยุค ก้าวไปหนึ่งก้าวถอยหลังสามก้าวอะไรแบบนั้นนะคะ คือต้องบอกว่าบางครั้งเนี่ยการ move on อาจจะไม่ใช่ทางเลือก แต่เป็นทางรอดเดียวที่คุณมี เพราะไม่ว่าเหตุผลอะไรก็ตามที่ทำให้คุณตัดสินใจก้าวเดินออกมาจากความสัมพันธ์ ผู้คนสถานการณ์ เรื่องราว ทั้งหมดนั้นเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณไม่มีความสุขอยู่ในตอนนี้ถูกต้องใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น สาม วิธีนี้อาจจะช่วยให้คุณสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก ช่วงเวลาที่เจ็บปวด ช่วงเวลาที่ทุกข์ทรมาน รวมไปถึงช่วงเวลาที่คุณไม่ได้มีความสุขเลย วิธีที่หนึ่งนะคะ คุณต้องเข้าใจก่อนว่าคุณเป็นมนุษย์ที่มีหัวใจ เพราะฉะนั้นการที่คุณจะต้องจบบางอย่างในความสัมพันธ์ที่อาจจะมีทั้งทุกข์และสุข เรื่องราวที่ดีและไม่ดีนั้น ไม่มีใครมีความสุขได้ลงหรอกค่ะ แม้ว่าจะเป็นคุณที่เป็นฝ่ายถูกทำร้ายก็ตาม คนที่กระทำกับคุณ คนที่เลือกที่จะทำร้ายคุณ ลึกๆแล้วคนเหล่านั้นไม่มีความสุขตั้งแต่แรกนะคะ เพราะฉะนั้น การที่คุณเสียใจ การที่คุณยังคงร้องไห้ การที่คุณสามนาทีสี่อารมณ์ สามวันดีสี่วันไข้นะคะ เดี๋ยวคิดได้ เดี๋ยวคิดไม่ได้ เดี๋ยวเสียใจ เดี๋ยวไม่เสียใจค่ะ เดี๋ยวร้องไห้ เดี๋ยวหัวเราะอะไรก็ตามแต่มันจะเกิดขึ้น คุณจะยังคงรู้สึกทุกข์ทรมาน และมันต้องใช้เวลาค่ะ มันต้องใช้เวลาหนึ่งเดือน สามเดือน หกเดือน หรือหนึ่งปี มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเติมเต็มความรู้สึกที่ขาดหายไปของคุณได้ดีขนาดไหนในแต่ละวัน เพราะไม่มีใครเจ็บปวดแทนคุณได้ และไม่มีใครที่จะมี จะมีทางเข้าใจความรู้สึกของคุณ ความรักเรื่องราวมันเป็นสิ่งที่คุณประสบพบเจอมา เพราะฉะนั้นคุณจะเจอเสียงคนรอบข้าง ที่จะบั่นทอน ตัดสิน ต่อว่า และไม่เข้าใจความรู้สึกของคุณเลย เพราะฉะนั้นนี่เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เจอกับทุกๆอารมณ์เรื่องราว รวมไปถึงการที่ความคิดของคุณจะยังคงทำร้ายคุณอย่างต่อเนื่อง คุณไม่ได้มีความสุขหรอกค่ะ แต่คุณรู้ว่าความรู้สึกเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับคุณ แต่จะไม่คงอยู่ตลอดไป ไม่ว่าความสุขหรือความทุกข์เป็นของชั่วคราว ข้อสองค่ะ จินตนาการถึงชีวิตที่มีความสุขของคุณโดยปราศจากคนที่คุณไม่ได้ต้องการในชีวิต เมื่อคุณไม่ได้ต้องการอะไร อย่านึกถึงสิ่งเหล่านั้นค่ะ ให้นึกถึงภาพที่คุณอยากให้มันเกิดขึ้น ภาพที่คุณยิ้ม ภาพที่คุณหัวเราะ ภาพที่คุณมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นภาพตัวคุณเองคนเดียว หรือเป็นภาพคุณกับครอบครัว กับเพื่อนของคุณ หรือกับคนรักใหม่ในอนาคต ที่เป็นคนที่คุณรู้สึกว่านั่นแหละคนที่คุณคู่ควร สิ่งที่คุณควรเจอ และชีวิตที่คุณมี เพราะฉะนั้นการคิดถึงภาพในอนาคตที่คุณกำลังจะได้มีความสุข จะช่วยให้คุณมีกำลังใจอะค่ะ มันเป็นการให้กำลังใจตัวเอง กำลังใจที่ดีที่สุดไม่ได้มาจากคนอื่นๆเลย มันมาจากกำลังใจที่เราให้กับตัวเอง แน่นอนว่าสภาวะหรือสถานการณ์ที่ดีที่สุดนั้นคุณควรจะอยู่กับปัจจุบัน แต่ในช่วงเวลาที่คุณเจ็บปวด ช่วงเวลาที่คุณแตกสลาย ช่วงเวลาที่คุณพังยับเยิน คุณจะอยู่ทุกที่ค่ะ ยกเว้นปัจจุบัน คุณจะอยู่ในอดีต คุณจะอยู่ในความทรงจำเก่า และคุณจะอยู่ในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ที่อนาคตจะรับประกันว่าคุณจะรอดอย่างไร เพราะฉะนั้นการที่คุณไม่สามารถอยู่กับปัจจุบันได้ การที่คุณไม่สามารถโฟกัสสิ่งที่คุณกำลังเป็นและมีตอนนี้ได้ เพราะมัน เพราะบางทีมันก็เจ็บปวดเกินไปกว่าที่จะรับไหวจริงๆ การสร้างอนาคตที่งดงาม อาจจะเป็นจินตนาการที่อย่างน้อยๆ คุณก็ได้สร้างความสุขให้กับตัวเองในความคิด ข้อสามค่ะ มีเป้าหมายที่ชัดเจน เมื่อคุณตัดสินใจแล้วว่าคุณจะ move on นั่นแปลว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าคุณจะรู้สึกอย่างไร ไม่ว่าช่วงเวลาที่คุณกำลังไปสู่เป้าหมายของการ move on สำเร็จ มันจะเกิดอะไรขึ้น คุณจะไม่หันหลังกลับไป สิ่งเดียวที่คุณจะทำคือการก้าวไปข้างหน้า คือการใช้ชีวิตกับความเป็นจริงตอนนี้ของคุณ ถ้าเกิดว่าคุณจะตั้งเป้าหมายให้ลึกกว่านั้น ละเอียดกว่านั้น คือคุณจะไม่รับรู้เรื่องราวของเขา คุณจะไม่กลับไปคุยกับเขาหรือหาเหตุผลที่มันทำให้คุณจะต้อง move on อยู่ในตอนนี้อีก คุณจะไม่คิดถึงสิ่งที่ไม่มีวันจะเปลี่ยนแปลง นั่นคืออดีตที่จบลงแล้ว ที่คุณกำลังยอมรับมันอยู่ การยอม การยอมรับความจริง ไม่ใช่การยอมรับความจริงในเวลาสั้นๆ แต่เป็นเป็นการค่อยๆยอมรับว่าความจริงคืออะไร เมื่อคุณมีเป้าหมายว่าคุณจะทำบางอย่างให้กับตัวเอง และเลือกบางอย่างให้กับตัวเอง รวมไปถึงการตัดสินใจที่ชัดเจนเด็ดขาด จะช่วยให้คุณไปถึงผลลัพธ์ที่คุณต้องการได้อย่างแน่นอน เพราะคนส่วนใหญ่นะคะ คุณยังไม่ได้ตัดสินใจเลย ว่าคุณจะเลือกไปทางไหน คุณจะเลือกอะไรให้กับตัวเอง รวมไปถึงคุณยังไม่รู้เลยว่า ความเจ็บปวดที่คุณกำลังอดทนอยู่ในตอนนี้ มีรางวัลอะไรรอคุณอยู่ และแต่อยากจะบอกว่าถ้าคุณชั่งเหตุผลแล้ว ว่ามันสมเหตุสมผลที่คุณจะเลือกมีชีวิตของตัวคุณเอง ที่คุณจะเลือกกลับมารักตัวเอง คุณไม่ควรที่จะเปลี่ยนใจค่ะ อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง แต่จงกลัวการเปลี่ยนใจของตัวคุณเอง ใครบางคนอาจจะไม่รักคุณนะคะ ไม่เห็นคุณค่าของคุณ และไม่ให้เกียรติคุณ ไม่สำคัญเลย เพราะนี่คือช่วงเวลาที่คุณจะได้กลับมาทำสามอย่างนี้กับตัวเอง นั่นคือการรักตัวเอง เห็นคุณค่าตัวเอง และให้เกียรติตัวเอง เพื่อที่คุณจะได้ไปเจอกับคนที่ทำเช่นนี้ให้กันกับคุณค่ะ ชีวิตของคุณมันสั้นเกินกว่าที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ที่บั่นทอน ร่างกาย จิตใจ และจิตวิญญาณของคุณ การเป็นโสดไม่ได้น่ากลัว แต่การอยู่กับความสัมพันธ์ที่ทำร้ายกันทุกๆวัน ต่างหากที่คุณต้องกลัว และขอให้คุณรู้ว่า คุณไม่ได้เผชิญเรื่องนี้เพียงลำพัง เพราะทุกคนที่ฟังคลิปนี้และกดแชร์คลิปนี้ เรากำลังเจอเรื่องเดียวกัน และเราจะก้าวข้ามผ่านเรื่องราวที่ยากลำบากเหล่านี้ไปด้วยกัน